รีวิวระบบเสียง AN ไลท์&ซาวด์ แห่งอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีดียังไงเดี๋ยวพาไปดู <laughs> อย่างจ้าบแน่นอนสุดยอด
ทิ้งพี่ชาวนาตัวดำไปทำงานบางกอกเมื่อคนทำดี ไปคลั่งดนตรีเพลงร้องลืมลูกทุ่งนาบ้านนอก
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ซับเบสข้างละ 18 ใบ ใช้ตู้ของ SPM BV18 Mark II โอ้ยหวานเจี๊ยบ เสียงกลางแหลมข้างละ 12 ใบ ใช้ของ Honic Audio and Sound PA อย่างเท่กันเลยทีเดียว Front fill 2ใบใช้ของ SPM LT12 อย่างจ้าบสุดยอด Power ใช้ของ เชอร์195 สยามแอมพลิฟายเออร์กับฮอนิก อย่างจ้าบครับท่านสุดยอด มอนิเตอร์ใช้ของ Light LM15 แม่อย่างจ้าบครับท่านสุดยอด คอร์สใช้ของมาลานี่ จังซี่มันต้องถอนไม่เกี่ยว Stage Box ใช้ของ Midas DL32 สุดยอดจริง Power Monitor ใช้ของ TDK เท่อีกแล้วครับท่าน เวทีเขานี่มาตรฐานหญิงอย่างจ้าบยอดจุดที่แหม่แจ่ม มิกเซอร์ใช้ของ Midas M32 แม่อย่างจ้าบครับท่านมาตรฐาน แถมบอร์ดไฟ MA อีกหนึ่งตัวแม่ อย่างจ้าบครับท่านสุดยอด
Ha ha two two hello hey one two hello two two hello hey ฮัลโหล two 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 ฮัลโหล hey one two ฮัลโหล two two ฮัลโหล two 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 ฮัลโหล hey one check ทดสอบ two two ฮัลโหล ฮัลโหล one two hey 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 one two ฮัลโหล ฮัลโหล two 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 ฮัลโหล two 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 ฮัลโหล hey one two ฮัลโหล ฮัลโหล
แววเข้ามาว่าเจ้าลงไป แสงสีและสีวิไล เจ้าไปเที่ยวแทบทุกที่ เข้าผับเข้าบาร์งานการก็ลาทั้งปี ไปหลงดูวงดนตรี เล่นเพลงร้องที่ชอบใจ ไปยืนกรีดร้องไปเฝ้ามองที่หน้าเวที วงร็อกหน้าตาดีดี แบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำพี่นะ ที่เตือนแก้วตาจากใจ ว่าขาร็อกอันตรายส่วนใหญ่มีเมียหลายคน หวน กลับมา C A A A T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  A A A T A A A เบลกินได้กินป่ะเอานิดนึงเดี๋ยว ไปยืนกรีดร้องไปเฝ้ามองที่ดาวเวที วงร็อกหน้าตาดีดี แบบนี้ที่เธอคลั่งไคล้ ฟังคำพี่นะ ที่เตือนแก้วตาจากใจ เมียพี่ไม่ว่า หรอกนะหากน้องเต็มใจ เจ้าเห็นเป็นไร ช่วยขายให้โลกสมอง อายุน้อง เพียง24ส่วนตัวพี่นั้น 42รักจริงหวังแต่งแก้มแดงไม่ได้เป็น
รอ ขอจับขอจองตัวน้องจะได้ไม่นาน ตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ ให้พี่ต้องเพ้อถึง
เสียงลมพัดพาลมหนาว สองน้องสาวตื่นจากลาฟ้า พี่ชายท่านก็โจดเดีย น้องสาวรักเด็กดียา เราชาวสวนยางเราต้องไปตายาง จักรยานพัดพาลมหนาวอบอุ่นเย็นสาวแม่ก่อนที่เราคงเพลิน เพอน้องสันนาราเร เพอน้องสันนาราเร สองแม่น้องแม่บอกให้พี่ชาชา ถ้ามาแต่งมาฆ่าตัวพี่ลิมเมียน้องนิ่มนิ่มแม่ยงรุกใบบอ พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาวเธอเขาเอาที่ทำให้เบาใจเสีย ที่เขามาเข้ามาบ้านมัน ไอ้เรามาเข้ามาบ้านมันหวังเงียบยังไปล้มชักไงจักรยานบ้านผ่านลมหนาวอบอุ่นเย็นสาวแม่กอดพี่เบาคมเงิน ลบเพลินน้องสันราเร ลบเพลินน้องสันราเร สองมือน้องแม่บอกให้พี่ชาชา ถ้าพัดกันมาฆ่าก็ที่ลิมเมื่อน้องอันนี้มานี่แม่ยงรุ่นได้รอ พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาวเป็นแม่ของเขาที่ทำให้เบาใจเสีย ที่เรามาเข้ามาบ้านมัน ไอ้เรามาเข้ามาบ้านมันหวังเมฆยังไปลบจากเมีย เอาโง่โง่โง่
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู